ออกเดินทางไปซาปาเนาะ ขึ้นภูขึ้นมาละ ไปซาปา มายายมา ขึ้นภูไปซาปา อีกประมาณ35 กิโลเมตร ทางขึ้นซาปาเนาะสิหนาว ซาปา ซาปาน่ะหนาวเลย ลาวกายอุ่นเนาะ ขึ้นมาทางซาปานี่อากาศสิหนาวเย็นเลยเพราะต้องขึ้นภูมาสูงเลย ซาปาอยู่ระดับสูงกว่าลาวกาย แต่ซาปาก็เป็น เมืองหนึ่งของจังหวัดลาวกาย
เป็นสังเด วันใจ กินอยู่เบาเป็น ความ หากดีเกิดผู้ฟ้าเบ ยิงหาเบาเจ เบา ใจกัดขอโกง ยาน เบาโสมจมลา ยิงหักพี่เสือง สายตาปีบ่น้องนา ว่าใจมักลาย มักน้องจนเจอที่ขา สายตาเอ้ยน้องลา
ลาวกาย
มาคมเกินดี เอ้ยนา กันเด้ เป็นสังเด คนใจ กินอยู่เบาเป็น ความ หาปีเกิดผู้ฟ้าเบ เบาเจ เบา ใจกัดพอคง
อันนี้รถ lao cai ซาปา ลาวกายกับซาปา หมอกระหว่างทาง ซาปาลาวกายนะหมอกมันมืด พด หมอกเว้นนะ มีแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ข้างล่างเนาะ ติดสายไฟเนาะ
วันนี้ขี่อะไรนะ ขี่กระเช้าเคเบิล
บ่ขี่ดอก
หมอกมันสวยนะ ไม่มีหมอก
แพง
เท่าไหร่อ่ะ
คนละ1,500หรือเท่าไหร่เนี่ย
1,500ก็ขี่อยากขี่
ไม่ขี่
ไว้แบบ
สวยสวยด้วย ทางระหว่าง ตรงนี้ก็สวยนะแต่ว่ามันติดสายไฟหลายพด
ไม่ขายแล้ว มีสายไฟ
สูงข้างนอกเบิ่งนะ เพิ่นทำตั้งแต่พี่นะ ขึ้นไปพุ่นนะ พุ่นนะ
เป็นขั้น ขั้นบันได
มงนี่อุตสาหะครับในบ้านมงเนี่ยโอ้บ้านเขาเจ้าพุ่นนะพุ่นนะ อยู่บนยอดเขามง โอ้โหบ้านมงเนาะ สูงคักสูงเนี่ย ลาวกายซาปา บ้านมงขายอย่างน้อนี่เนาะ โอ้ย ขายกล้วย ขายกล้วย โอ้พุ่นน่ะขึ้นภู ขึ้นเขาลงเขา อันนี้ก็มง เผ่ามงเผ่าเมียน ขายข้าวโพดปิ้ง เมียน ยายตรงนี้งามแต่ยาย รถพ่วงไปตามไหล่เขา จากลาวกายไปซาปา
สาวยาเออดาวยาลุมมามานีนูเทมมายานากัมจาลาเทมมาลาโคกาอินเดอินเดเต กัมมันลินยาเอ ดาวจีจายาเอ พิมพลาตาสิบนยันยา
bao ya đau na lệ tông la cô ma thêm ma ya na cam cha ye thêm ma la cô ca mù cu in đê đờ bơ nuôi đau cháu suya đau lên nhà sao yaเป็นมานูเทมมาลาโคกา มาบืนไหลนำบ่อูว่าดาดายฟ้าเจเลน
สาวยาเป็นมาเออปั๊มสอดเว้าบ่มัมเจอโอ้ยไหลแล ให้แน่อยู่ไหลแลเบายาเป็นมานู ดาวยาลุมมาลาโคมา ยาเอคาจุมกาเบอดาวหนูลมลมยาใส่เจอในดาว
bao ya nín có sao ya nu cha lo ni cha pam sa khâu ba nhu su cu cái ba e mù chắp chắp yu na khâu hà ta yo ôi lại no đào thầm ni chế nam cầm ôi cha เล่นยาเดานาลุมมาลาเมนำจาลองนูจาเนียวบาซาทินเศร้านาเป็นลาเมเล
เกายะเกาบายมคาลากาลาในลุมติวคาเลามา เออยำจ้าสาดเมื่อดินโคเศร้าเฟยสู่ตาลัน คมกาลาบะวัมยีนู ปั๊มสะเดาบายูยียับซีเจอจำปมเลนีเลโยเบหัมสีตีโยหัมนีเล
เฝ้ายา เศร้านาลุมมาลาโคมาเฝ้ายาเป็นมา นี่วัดนาชูเมนู ชูนาคา
โอ้อากาศหนาวขึ้นมาทันทีเลยขึ้นมาพี่
ตานาภูเมนูเมื่อลอยอาลอบานาคาจูเม
เศร้ายาเอ้ยยำใส่ว่าเดลุมนาเจเลนยา จาลานูจานีเป็นบุญเกิดโคมา ยาเสเลอายุเพื่อที่กัวอูยสาจะไม่เดา เศร้ายาเอ้ย
เฝ้ายา
ตูเนเป
เนเปเนซาเลียงกา
เนซาเลียงกาเมื่อดาวเลน
เพื่อดาวเล่น
ต้นสน
อายายา
อีก12 กิโลเมตรฮอดซาปา